ความร้อนแรงของแสนสิริไม่ได้มีเฉพาะแค่ในหน้าข่าวการเมือง แต่คนในแวดวงอสังหาเรียกเขาว่าเจ้าพ่อ sold out โดยเฉพาะกลุ่มคอนโดและบ้านหรู แสนสิริคือผู้นำใน segment นี้ เราขอยกตัวอย่างโครงการหรูในช่วงคุณเศรษฐาบริหาร ทิ้งทวนก่อนเล่นการเมืองอย่างเป็นทางการ เช่นโครงการนาราสิริกรุงเทพกรีฑามูลค่า 6,000 ล้านบาท สร้างประวัติศาสตร์โครงการบ้าน luxury ระดับราคา 50-100 ล้านบาท ที่ขายดีที่สุด และปิดการขายได้เร็วที่สุด โดยใช้เวลาโซเอาไปเพียง 1 เดือนเท่านั้น ส่งให้งบปี 65 ทั้งปีกำไรสุทธิ 4,280 ล้านบาท เติบโต 112%ทุบสถิติสูงสุดในประวัติศาสตร์ จ่ายปันผลผู้ถือหุ้นหุ้นละ 11 สตางค์ ตอกย้ำความสำเร็จด้วยผลประกอบการไตรมาส 2 ของปีนี้ที่แสนสิริแจ้งตลาดหลักทรัพย์ทำรายได้ไตรมาสล่าสุดกว่า 9,500 ล้านบาท กำไรเพิ่มขึ้น 77%อยู่ที่ 1,600 ล้านบาท สวนทางภาพรวมตลาดโดยศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์รายงานยอดการขายบ้านใหม่ไตรมาสแรก หดตัวติดลบ 29.1%จากการสิ้นสุดมาตรการ LTV ประชาชนเร่งโอนกันใหญ่ในช่วงปลายปีที่ผ่านมา ต่อเนื่องด้วยปัญหาหนี้ครัวเรือนสูง แบงก์เข้มปล่อยสินเชื่อ การเมืองไม่นิ่ง ประชาชนเข้าสู่โหมด Wait and See ส่วนปมตั้งนอมินีซื้อขายที่ดินจากจอมแฉ คุณชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ไม่สะเทือนราคาหุ้นบริษัทแม้แต่น้อย นักลงทุนยังคงเก็งกำไรหุ้น ลุ้นผลโหวตว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของไทยหรือไม่